สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าการ์ดเทพหายังไงวะ แล้วก็เกี่ยวกับระบบหลอดไฟนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าถ้าเราจะหาการ์ดเราก็ต้องลง Chaos อยู่แล้วนะ ตอนนี้ยังมีแค่โหมดนี้โหมดเดียวที่เราสามารถหาการ์ดเทพๆหรือว่าเปลี่ยนการ์ดเราได้นะ ส่วนการ์ดเทพเจอยังไงก็ตัวหนังสือมันจะเป็นตัวหนังสืออังกฤษ แต่เราจะไม่อ่านนั้นเราจะเรียกมันว่า ตัวหนังสือหลอดไฟสีเหลือง ส่วนเทพที่ให้ buff มันก็จะแตกต่างกันไปนะว่าเทพไหนจะให้เป็น buff อะไร ส่วนการ์ดที่ให้เทพ buff แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงก็เราจะมาดูที่การ์ดได้นะ สมมติว่าถ้าเราเล่นผ่านไปแล้ว เราสามารถมาดูที่ save data ได้ แล้วเทพแต่ละองค์ตราก็ไม่เหมือนกันอีก เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะว่าเพื่อนอยากฟาร์มการ์ดแบบไหน แล้วก็อยากติดตราแบบไหนไว้ที่การ์ด แล้วขนาดเป็นเทพตัวเดียวกัน แล้วก็การ์ดเดียวกัน แต่ให้ buff ไม่เหมือนกันก็มีนะ ส่วนมันจะเลือกจาก 5 ใบนี้ สมมติว่าเป็นใบแรกหรือว่าใบ 2 ก็ได้ ถ้าเป็นใบ 2 มันจะเลือกตัวหนังสือข้างบน แล้วก็เพิ่มตัวหนังสือเล็กๆด้านล่างตรงนี้นิดหน่อยนะ แน่นอนว่าการสุ่มแบบนี้มันใช้ดวงทั้งหมดนะ การ์ด1ใบมี 5 แนวทาง ส่วน 5 แนวทางนั้น เทพที่ก่อหลังเพื่อน ก็ยังต้องนับอีกว่าเทพที่ก่อหลังเพื่อนตอนนั้นมีกี่องค์ เรียกได้ว่า RNG กันรัวๆเลยทีเดียวเชียว เพื่อนๆก็ขอให้ได้เทพที่เพื่อนๆต้องการ แล้วก็ได้การ์ดที่เพื่อนๆอยากอัปเดตก็แล้วกัน อย่างที่ผมพูดไปนะว่าการเล่น1ครั้ง มันสามารถมีเทพก่อหลังเราได้มากกว่า1องค์นะ ถ้าเพื่อนๆโชคดีเพื่อนๆอาจจะเล่นแค่ตาเดียว แล้วก็มีเทพก่อหลังอยู่ข้างหลังเพื่อนประมาณสัก 3-4 ตัวก็ได้นะ แต่ว่าการ์ดเทพบางทีมันอาจจะไม่เก่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกการ์ดและ buff ที่ เราบิวได้นะว่าเราจะบิวแบบไหน ถ้าบิวไม่ตรงเพื่อนๆอาจจะไม่เลือกก็ได้ แล้วการ์ดที่ติดหลอดไฟสีฟ้าไปแล้วล่ะ มันมีโอกาสสามารถติดหลอดไฟเทพได้ครั้งหนึ่งได้ไหมก็บอกเลยนะว่าไม่ได้นะ ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายเราจะมาดูที่การ์ดนะ การ์ดใบนี้มันสามารถติดหลอดไฟได้ใช่ไหมครับ ถ้าติดหลอดไฟแล้วเพื่อนๆเลือกอันนี้ไปแล้ว การ์ดนี้มันก็จะไม่สามารถเปลี่ยนเป็นการ์ดเทพได้อีกนะ ส่วนการ์ดที่สามารถติดหลอดไฟได้มันก็ไม่เกี่ยงนะว่าจะเป็นการ์ด common ไหม ถ้ามันมีคำว่าหลอดไฟอยู่แปลว่ามันสามารถได้เทพอวยพรได้เช่นกันนะ เรียกได้ว่าในเกมก็ยังต้องเลือกการ์ดอีกแล้วก็ RNG กันเลยส่วนการ์ด common พวกนี้มันก็จะสามารถติดหลอดไฟได้เกือบทั้งหมดนะ แล้วหลอดไฟสีเหลืองมันติดแบบไหนได้บ้าง เราก็จะมาคุยกันนะว่ามันติดแบบไหนได้บ้าง ส่วนแรกเราก็จะมาคุยกันตรง Chaos นี่แหละ อย่างแรกที่เราต้องคุยกันก็คือบางตัวละคร มันจะมี passive ของตัวเองนะว่ามันมี skill ที่สามารถทำให้หลอดไฟติดบนหัวตัวเองได้ไหมหรือว่าอะไรต่างๆนะ ส่วนโอเวนตัวนี้มันก็จะมีโปรโตแนลที่ชื่อว่า การติดหลอดไฟบนหัวตัวเองได้เมื่อเข้า turn นะมันจะติดหลอดไฟบนหัวตัวเองได้ถ้าเพื่อนๆโชคดีแล้วเทพรำคาญว่าไอ้หนุ่มนี้มันจุดหลอดไฟบนหัวตัวเองบ่อยๆทำไมวะมันก็อาจจะให้ buff กับการ์ดที่เพื่อนๆต้องเลือกมาก็ได้นะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือการ์ดที่สามารถติดหลอดไฟได้มันก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นการ์ดเทพได้เช่นกันนะส่วนอย่างที่2ก็คือการเข้าอีเวนต์ต่างๆนะบางทีถ้าเพื่อนๆเข้าอีเวนต์ไปเจออีเวนต์ที่ มีหลอดไฟสีเหลืองได้นะ ตรงนี้มันก็จะแยกอีกนะว่าเทพมันจะอัปเดตให้ด้วยตัวเองหรือว่าเราสามารถเลือกการ์ดได้นะพอเราเลือกการ์ดไปนั้นไปแล้วมันก็ยังไม่จบนะเราก็ยังต้องสุ่มตัวหนังสือข้างบนแล้วก็ตัวหนังสือข้างล่างอีกว่ามันจะให้อะไรนะ แล้วมันจะมีกรณีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าเพื่อนๆเล่นไปจนใกล้จบแล้วเพื่อนๆอาจจะอัปเดตการ์ดที่สามารถติดหลอดไฟได้ไปหมดแล้วใช่ไหมครับถ้าถึงตอนนั้นเราจะเจอเทพก็ตามเราก็จะไม่สามารถอัปเกรดการ์ดของเราเป็นการ์ดของเทพได้อีกแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ยอมแล้วก็กดไปที่ตัวหนังสือหลอดไฟอีกมันก็จะให้เครดิตมา150แทน ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรครับสมมติว่าเราไปเล่นตาหนึ่งใช่ไหมสมมติว่าการ์ดเรา มี plan ว่าจะเปลี่ยนการ์ดนี้เป็นการ์ดเทพแต่อยู่ดีๆมันเสือกอัปเดตขึ้นมาแล้วก็ อัปเกรดไปเป็นการ์ดธรรมดาเพื่อนๆก็จะไม่สามารถทำอะไรได้อีกนะ แล้วก็การเล่นแต่ละครั้งเราก็จะสามารถเลือก Combat ไปได้3ตัวใช่ไหมครับส่วน1ตัวมันก็จะสามารถมีการ์ดติดหลอดไฟได้ประมาณแค่4ใบต่อ1ตัวนะแบบนี้หมายความว่าถ้าเพื่อนๆไม่เลือก Combat Card เลยเพื่อนๆก็จะสามารถเปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ดเทพได้ประมาณแค่12ใบต่อ1ตานะ ถ้าไม่นับที่ว่ามันติดหลอดไฟสีฟ้าแล้วก็เปลี่ยนกลับไม่ได้ เรียกได้ว่า RNG แล้วก็ RNG กันรัวๆเลยทีเดียวเชียวเพื่อนๆก็โชคดีแล้วกัน